สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง JAIJAI1125 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวผลมังกรนะครับ ที่สกิลครบ มา เราจะมาเริ่มสกิลแรกกันเลยครับ เป็นสกิลพ่นไฟปั้ง ซึ่งอันนี้ระยะค่อนข้างจะไกลมากๆนะครับ มา เรามาซูมไกลๆดูว่าจะไกลขนาดไหน ไป โอ้โหไกลจริง สกิล2ครับ สกิลนี้จะเป็นสกิลพุ่งไปข้างหน้าล็อกคอ monster แล้วก็ระเบิด monster นะครับ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆกัน สกิลนี้ใช้กับ monster จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ มา ลากไปไถกับพื้นแล้วก็ระเบิดแล้วก็ติดไฟด้วยนะ ต่อไปอีกสกิลนึงครับ เป็นสกิล Fire Shadow นะครับ ไอ้ Fire Shower นะครับ ก็คือ สกิลว่าดียิงสะเก็ดไฟรัวๆครับ ซึ่งค่อนข้างจะแรงสุดอะ ความรู้สึกผมนะครับค่อนข้างจะแรงสุด ต่อไป สกิล F Dragon Fire นะครับ ก็คือเราสามารถบินได้ แต่รู้สึกว่าบินบางทีก็ bug ๆหน่อยนะ นะครับกางปีกบิน และมังกรมีสิทธิพิเศษมากกว่าอันอื่นครับ คือมันเปลี่ยนสีได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนสีที่ไหนครับ ก็จะเป็นลูกกลมๆที่เกาะลอยฟ้าอะไรประมาณนั้นนะครับ เปลี่ยนสีได้แต่ต้องตาม mastery ที่มี มา จุดท้ายแปลงร่างมังกรจะต้องให้หลอดแดงเต็มก่อนนะครับ จะแปลงร่างได้ต้องเต็มเลยนะ สกิลแรกคงเหมือนเดิมครับ ยังคงเหมือนเดิมอยู่ สกิล2ครับ อลังการขึ้นจะเป็นการ ปล่อยกรงล้อไฟไป3ทางนะครับ แล้วก็ให้ศัตรูติดไฟเหมือนกันด้วย สกิลสุดท้ายที่ผมอยากนำเสนอ ระเบิดทักเกาะเลย <laughs> มันก็จะเหมือนเป็นแบบ ฝนระเบิดไฟนะครับ ก็คือมันจะระเบิดแบบบุมบัมบุมบัมเลยแหละ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ แปลงร่างกลับ แล้วเราก็ต้องรอหลอดเต็มนะจะกดได้ใหม่ สกิลมังกรจะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนผลมังกรเป็นผลพระแทน เพราะว่า มังกรข้อเสียครับ คือเราจะฟาร์มค่อนข้างจะช้า แต่ PVP จะโหดมากๆนะครับ คือโหดจริงอะ แปลงร่างมังกร บินไล่ยิงอะ แต่แค่ว่าถ้าจะเอาไปฟาร์มมันค่อนข้างจะยากลำบากครับ เลยผมจะเปลี่ยน มาเล่น ผลพระแทน นี่ แลกมาแล้ว มา บอกลาผลมังกรนะครับ 1 2 3 ปิง ผลพระผมเคยฟาร์มแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งเราจะเอาไปเอาเวกกันในคลิปหน้า ไปละ สวัสดีครับ